บูมาเร็ว ครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นฝึกขั้นตอนที่สามของผมนะผมก็จะมาลองดูว่าเขาจะบินได้ไหมบูมาเร็วบู อุ้ยดูดิเพื่อนๆโอ้เป็นไวมากเลยอันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองนะเมื่อกี้เป็นครั้งที่สองอันนี้ก็เป็นครั้งที่สามมาเร็วบูเร็ว เพื่อนๆดูนะเขาจะทิ้งปีกลงแล้วก็บินมาเห็นไหม โอ้น่ารักมากๆเลยใครที่อยากจะเลี้ยงฟอร์พัสนะดู ทีนี้ผมจะให้ชันแบบชันเวลาเขาปีนนะจะประมาณนี้นะมาเร็วบูเร็ว บูเร็ว มาเร็วบูเร็ว มาเร็วบูเร็ว ดูนะเพื่อนๆอันนี้ค่อนข้างที่จะชันว่าเขาเขาจะกลัวไหมมาเร็วบูเร็ว อุ้ยเพื่อนๆโหได้เฉยเมื่ออันนี้มุมนี้เป็นมุมที่แบบถ้าเขาอยู่บนต้นไม้เรายืนอยู่ตรงข้างล่างเขาเลยนะเพื่อนๆดูดิเนี่ยเราจะฝึกแบบนี้นะเวลาเขาบินหลุดไปอยู่บนเสาไฟ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่